สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม โอเค กล้องมันเอียงว่ะ เห็นละ โอเค สวัสดีนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็ แชร์ให้ด้วยนะครับ ดีครับ เน็ตกระตุกเปล่า ครับทักทายครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคนดู69คนครับผมสวัสดีครับ โอเค อกกลางต่อเลยแล้วกัน แดดจ้าเลยวันนี้ นี่ก็จะเป็นฟอร์มการเล่นกล้ามเนื้ออกกลางครับ พยายามบีบศอกเข้าหากัน โอเคนะครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับสวัสดี100คนครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ครับว่าเครื่องร้อนหรือเปล่า ถ้าเครื่องมันร้อนเกินก็อาจจะไลฟ์สดได้แป๊บเดียวนะครับ ต้องดูก่อนนะ เล่นอกบนเสร็จแล้วก็มาเล่นอกกลางต่อนะครับ อกบนเราเล่นไปแล้ว4เซตนะครับ เล่นอกกลางต่อเลยนะครับ โอเค อะไรนะ ไม่มีครับผมไม่มีสาวนะครับ มันไม่มีครับผม เล่นคนเดียวครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำหนักให้เยอะกว่าเดิมนะครับเพิ่มน้ำหนักสูงสุดเลย อันนี้เล่นจริงแล้วนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผม แป๊บหนึ่งครับ ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเครื่องร้อน